อีกหนึ่งร้านลับในบางแสนที่ขายอยู่ในใต้ถุนบ้านเมนูที่เน้นไปทางของแซ่บไม่ว่าจะเป็นส้มตำยำลาบแกงเห็ดนัวๆอาหารจานเดียวหรืออาหารทะเลที่นี่คือมีหมดและอร่อยมากหวานอย่างบัวลอยก็เด็ดสุดๆ
เป็น ของ
ใครที่อยู่หรือมีแผนมาเที่ยวบางแสนต้องเตรียมกด save ไว้เลยเพราะวันนี้ต้องพามาชู้สที่ร้านเจ๊เก๋ตำแซ่บร้านก็ตั้งอยู่ที่บางแสนสายสองซอยสามบรรยากาศในร้านเหมือนบ้านต่างจังหวัดเป็นบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนสูงโอบล้อมไปด้วยต้นไม้ที่ร่มรื่นดูอบอุ่นขัดกับตัวเมนูสุดๆเพราะที่นี่เขาขายเป็นส้มตำยำอาหารอีสานอาหารทะเลอาหารจานเดียวที่เริ่มต้น ห้าสิบ หกสิบ ถ้ามากันแล้วไม่รู้จะสั่งอะไรดีแนะนำถาดนี้เลยถาดนี้มีชื่อว่าส้มตำเจ๊เก๋กลางถาดจะเป็นตำหลวงพระบางที่รสชาติถึงสุดๆหอมนัวปลาร้าเผ็ดจัดจ้านเราชอบที่เขาใส่ชะอมมาด้วยเข้ากันเลยข้างๆจะมีท็อปปิ้งเป็นหมูยอหมึกกุ้งสุกกุ้งดิบปูม้าเนื้อใสๆที่ไว้จิ้มกินกับซีฟู้ดหรือกินคู่กับส้มตำก็ได้อีกฝั่งจะเป็นเครื่องเคียงต่างๆขนมจีนและของทอดมีทั้งปีกไก่ทอดและสามชั้นทอดจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วคือดีมากๆแถมยังตัดเผ็ดได้ด้วยจบครบในถาดเดียวแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเองไปกันต่อที่ตำป่าทะเลจานนี้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบน้ำส้มตำปลาร้านี่เคลือบขนมจีนดีมากเครื่องจัดเต็มมาครบมีทั้งปูหมึกกุ้งงั้นเราขอเบรกความเผ็ดด้วยไก่ย่างหนังเกรียมเนื้อฉ่ำหมักมาได้เข้มข้นหอมอร่อยมากๆกัดเข้าไปคือสัมผัสได้ถึงความจุยซี่ดีมากๆต้องสั่งกันนะไปต่อกันที่ลาบหมูคั่วมะแขวนเป็นลาบทางเหนือรสชาติ original เลยทำออกมารสชาติดีและหอมความสุกของหมูและตับที่อยู่ในลาบก็พอดิบพอดี balance ความเปรี้ยวเค็มเผ็ดได้ลงตัวกินเข้าไปหนึ่งคำแล้วกัดพริกแห้งตามก็คือที่สุดน้องคืออร่อยมากเต็มจานแบบนี้แปดสิบบาทเองส่วนเมนูที่ได้ใจเราไปมากๆเลยคือแกงเห็ดรวมมากันแบบเข้มข้นน้ำนี่เหนียวเลยหอมใบยะนางแกงแบบคนอีสานแท้ๆเครื่องเทศหรือผักคือมาครบรสชาติจัดจ้านแอบเผ็ดร้อนเบาๆในส่วนอาหารจานเดียวจานแรกเราสั่งมาเป็นข้าวไข่ข้นปูเขาใช้เนื้อกรรเชียงก้อนใหญ่เลยนะกินคู่กับไข่ข้นนุ่มละมุนและข้าวสวยร้อนๆเป็นจานง่ายๆที่อร่อยมากๆกันเลยทีเดียวงั้นไม่รอช้าขอไปต่อกันที่ข้าวคลุกพริกเกลือท็อปปิ้งจะเป็นหมึกกุ้งและกรรเชียงปูมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหอมแดงพริกซอยเพื่อให้เราได้คลุกทุกอย่างให้เข้ากันตัวข้าวเขามีการปรุงรสมาแล้วถ้าอยากได้ความจัดจ้านมากขึ้นก็ใส่ซีฟู้ดลงไปเป็นอีกหนึ่งจานที่ต้องสั่งกันเลยทีเดียวนอกจากนี้เรายังสั่งสามชั้นคลุกพริกเกลือมากินด้วยตัวสามชั้นคือทอดมาได้กรอบผัดมากับพริกกระเทียมต้นหอมที่รสชาติจัดเต็มมากๆรสชาติออกหวานเค็มเผ็ดและหอมจะกินเปล่าๆหรือจิ้มกินกับซอสพริกก็เด็ดไม่แพ้กันงั้นมื้อนี้ขอปิดท้ายด้วยของหวานอย่างบัวลอยสักหน่อยดูสิเขาปั้นมาเป็นรูปฟักทองที่น่ารักและน่ากินสุดๆตัวแป้งบัวลอยคือนุ่มอร่อยน้ำกะทิคือหอมหวานและพอดีมากๆได้ชิมแล้วคือต้องซื้อไปฝากคนที่บ้านเลยแล้วบอกเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ใครไปใครมาบางแสนอยากให้แวะจริงๆไม่ได้เป็นร้านดังหรือร้านลับตามกระแสแต่ทำรสชาติออกมาได้อร่อยทุกเมนูแถมราคายังดีอีกด้วยร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะหยุดเฉพาะวันพุธไหนๆก็มาบอกพิกัดร้านลับกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันได้เลย